เสิร์ฟปั่นไปแล้วเจ้าเน็ตเปิด เอายก ปากเข้าให้โอ้โห7-6เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เอายกเข้าไปปักเข้าให้เรียบร้อย6-7ครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าโดเปิด เอายกเจ้าเน็ตปาดมาโอ้โห7-6นะครับแต้มยังไม่ขยับนะครับ เอาเปิดเข่า เอายกเข้าไปปักเข้าให้โอ้โห นะครับ ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห7-7นะครับเอา เสือมาเอา9-7นะครับ เอาเสือมาเอาเปิดหัว เอายกเข้าไป โอ้โห7-9ครับเอาเจ้าแม็กเสือไปเจ้าเนตเปิดเจ้าโดยกเข้ามา เจ้าเนตโอ้โห9-7นะครับเอาเสือมาเจ้าโก้เปิดเจ้าโก้ยกขึ้นมาเจ้าพม่าปักเข้าให้โอ้โห เอาเสิร์ฟเข้าไปเอาเจ้าเนตเปิดเจ้าโดยกเข้ามาเจ้าเนตปักเอาเกือบไม่ข้ามแล้วครับ9-7นะครับ เอาเปิด เอายกเข้าไป ปักเข้าให้โอ้โห7-9แล้วครับเจ้าเนตเปิดเอาเปิดไม่ค่อยดีด้วยเอา ยก ปากเข้าไปโอ้โห ยก9-7นะครับ เอาเปิดเอายกเจ้ายักษ์ปักเข้าให้โอ้โห สนับสนุนการไลฟ์สดโดยเดชนาคู่สร้างนะครับ เอาเจ้านี้เปิดเอายกเข้าไป ปักเขาเอาโดนเกี่ยวเอายก ปักเขาให้โอ้โหเอาแล้วครับ โดนเจ้าโก้เกี่ยวแล้วครับโอ้โห เปิด เอายก โอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเข่า เอายกเข้าไปเจ้ายักษ์ว่าไงปักเข้าให้โอ้โห เอาเจ้าเน็ตโอ้โหเอา โอ้ย เจ้าโดเสิร์ฟมา เปิดหัวเอายกขึ้นไปเจ้ายักษ์เรียบร้อยโอ้โห เอายกเข้าไป เจ้าเน็ตว่าไง ปาดโอ้โห9-8นะครับเอาเจ้าโดเสิร์ฟมาเจ้าโก้เปิดเจ้าโก้ยกเข้าไปเจ้ายักษ์ว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย เป็นแต้มขึ้นมาเป็นเรื่องนะครับเป็นแต้มเท่าทันทีเลย เอา โอ้โห9-8เอาเสือมาเจ้าโก้เปิดหัวเจ้าโก้ยกเข้าไปเจ้ายักษ์ว่าไงปั๊บเขาให้เรียบร้อย เอาเปิดโอ้ย เอาแล้วไงครับทีนี้แต้มเท่าแล้วไงครับ แต้มเท่า9-9ครับเจ้าโด้เปิด เอายกเข้าไปเจ้าเน็ตว่าไงโอ้ยเจ้าโก้เข้าไปถูกจุดแล้วครับจะเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ9-9เอาเสือมาเปิดหัว เอายกเข้าไป ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห เสิร์ฟปั่นไปแล้วเจ้าโด้เปิดเอาเจ้าโด้เปิดไม่ดี เอา แต้มไม่แต้มปักเข้าให้เรียบร้อย เอาแล้ว นี่แหละครับความมันนะครับ นะครับ ฝากถ่ายทอดสดกีฬานะครับเพจน้องใหม่นะฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอายกล้นนะครับเอาแล้ว ปักเข้าให้โอ้โห บอกแล้วไง11-9แล้วครับ ปักเข้าให้ เอาเปิดไม่ดีด้วย โอ้โหเจ้าเน็ตเปลี่ยนทิศทางในการข้ามนะครับ9-11นะครับ เอาเสือมาเอายกเข้าไป ปักเข้าให้โอ้โห นี่แหละความมันของสีสันตะกร้อชิงเงินรางวัลณสนามพุทธบูชา39แยก3นะครับ เอาเสือไปเจ้าโดเปิดไว้ดีด้วย เจ้าเน็ตว่าไงโอ้ย เอาเสิร์ฟมา เอาเปิด เอายก ปักเข้าให้โอ้โห เจ้ายักษ์จะหมดแรงแล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้เจ้ายักษ์เปิดหัวเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับโอ้โห ถ้าเจ้าแม็กเสิร์ฟได้ลูกนี้จะขึ้นแท่นทันทีนะครับ เอาแล้วครับเปิดเอาแล้ว เรียบร้อยพูดไม่ขาดคำครับ เกมไม่เกมเกมไม่เกม เปิด ยกขึ้นมาเจ้าเน็ตโอ้โห เอาเปิด เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห12-9โอ้โหนะครับเจ้าโดยกเข้าไปเจ้าเน็ตว่าไงโดนเกี่ยวไหมโอ้โหโดนเกี่ยวออกข้างสนามไป เอาเปิดเอายกเจ้ายักษ์ว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย เปิดเอาเจ้าเน็ต โดนเกี่ยวโอ้โห เอาเปิด เอายกเข้าไป ปักเข้าให้โอ้โหถีบใส่เจ้าเน็ตเต็มๆเลยนะครับ เปิด เอายก โอ้โหเจ้าเนตยืนกระทืบมา สุดยอด9-12โดเสิร์ฟมาเอาเปิดเข่าเอา โอ้ยแตก เอาแล้ว ไล่มา1 แต้ม ไปลอง
ကိုเสียนในเราไปเบาကို
ปักเข้าให้ โอ้ เกมไม่เกมเพียง เกม เอาปัก เกมแล้ว เกมแล้วครับโอ้โห จบเกมไปแล้วนะครับโอ้